สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ NBT ช่อง 11 กรมประชาสัมพันธ์นะครับร่วมกับนริศบ็อกซิ่งโปรโมชั่น ขอเชิญชมมหกรรมมวยโลกคืนความสุขสู่ประชาชน ในศึกมวยยักษ์ถล่มโลกนัดที่ 10 แล้วนะครับนัดที่ 10 ถ่ายทอดสดจากสมาคมชาวพะเยาภัตตาคารหูหนานถนนเจริญราษฎร์ กรุงเทพมหานครนี่นะครับ ตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปคือ 4 โมงเย็น แล้วก็คู่เอกรายการเป็นการป้องกันแชมป์สหพันธ์มวยแห่งเอเชีย ABF ในรุ่นเวลเทอร์เวท 147 ปอนด์ระหว่างเฉลิมพล สิงห์วังชากับผู้ท้าชิงชาวอินโดนีเซียดีดี้แพนเซอร์นะครับเป็นคู่เอกรายการแต่ว่าต่อจากนี้ พบกับมวยคู่แรก เป็นแชมป์เยาวชนโลกของ WBC ในรุ่น ซูเปอร์เวลเทอร์เวทนะครับรายนี้ก็ไปชกที่ประเทศญี่ปุ่น ก็คว้าแชมป์มาด้วยนะครับแล้ววันนี้จะมีรางวัลอาชีพจากโปรโมเตอร์ของเราก็คือคุณนริศสิงห์วังชานะครับนักมวยทางด้านมุมแดงเพชรสุริยาสิงห์วังชา ทางด้านมุมน้ำเงินนะครับก้องศึกพัฒนาการยิม กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีได้แก่ณรงค์ตันบุญมีก่อนการชกมวยคู่แรกวันนี้พักนิดนึงเดี๋ยวมาลุ้นกันบนเวทีอีกครั้งครับ
กลับมาที่บรรยากาศสดๆนะครับ เป็นการร่วมมือกันระหว่างนฤทธิ์ Boxing Promotion แล้วก็สมาคมชาวพะเยานะครับ เป็นมหกรรมมวยโลกคืนความสุขสู่ประชาชนเป็นมวยยักษ์ถล่มบัลลังก์โลกนัดที่ 10 นะครับ ไปดูคู่แรกบนสังเวียนครับเพชรสุริยาสิงห์วังชา จะสู้กับก้องศึกพัฒนาการยิมกำหนด 6 ยกครับคุณสันชัย
นี่เป็นการอุ่นเครื่องนะครับของเพชรสุริยาครับก่อนมีคิวสำคัญครับเดือนพฤศจิกาบินไปชกที่ญี่ปุ่นอีกแล้วนะครับกับโกกิไทสันครับนักมวยญี่ปุ่น วันนี้อุ่นเครื่องก่อนนะครับเจอก้องศึก ยกแรกครับน็อกได้ 5,000 บาทเลยนะครับในห้างเชิดชัยบุญญานันท์ครับเสือ 11 ตัว
กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีณรงค์ตันบุญมีนะครับ ต้องขอบคุณร้อยเอกดรธรรมนัสพรหมเผ่านะครับนายกสมาคมชาวพะเยา คุณเจริญแก้วยอดร่าครับถือว่าเป็นท่านเลขานะครับแล้วก็ทางด้านคุณฤทธิ์สิงห์วังชา มีรางวัลพิเศษนะครับทางด้านคุณอมรินทร์พรประทางอีกต่างหากครับ
อย่าหมองน้ำใส่เซอิ้วนะครับอดมเชงเชงครับ 3,000 บาทท่านน็อกได้
รูปร่างเป็นรองครับทางด้านของเพชรสุริยาแต่ว่ากระดูกดีกรีนี้ไม่ต้องพูดถึงครับถือว่าเป็นตระกูลมวยนะครับคุณพ่อนั้นอยู่ด้านล่างครับคุณสำริด ซ้ายกระแทกเข้าไปก่อนครับ รูปร่างอาจจะเป็นอุปสรรคหน่อยแต่เดี๋ยวดูครับ ไปคว้าแชมป์มานี้ไม่ธรรมดาคุณสันชัย
ครับ ก้องศึกนี่ก็ ก่อนหน้านี้เพิ่งไปต่อยชิงแชมป์ WC เอเชียที่จีนมานะครับ เจอคิวยูเซียมาเนี่ยกลับมาเจอเพชรสุริยาครับ
ก็ถือว่าดาริสบ็อกซิ่งโปรโมชั่นนั้นเดินมาถูกทางแล้วนะครับ พิกัดน้ำหนักเยอะๆไปต่างประเทศนี่แม่ เป็นที่ต้องการของตลาดโลกครับ
เพชรสุริยาในฮิตมากครับที่ญี่ปุ่นแม่ เรียกว่ามีคิว ชุกเลยนะครับเพิ่งไปญี่ปุ่นมาเนี่ยได้ไปญี่ปุ่นต่ออีกแล้วครับ
นี่ถือว่าเป็นมวยสองแบบก็ได้นะครับในรูปแบบมวยไทยก็เคยชก ยกครอบครัวมาเลยครับตระกูลยูฮันเงาะคุณพ่อคุณแม่ อยู่ด้านล่าง16ชีวิตชกมวยกันทั้งบ้านครับ เคาะลำตัว เสียงดังฟังชัดครับตัวใหญ่ๆน้ำหนักเยอะๆ
นี่รุ่นใหญ่เลยนะครับ น้ำหนักนี่แม่ รุ่นมิดเดิลเวท รูปร่างเนี่ยเสียเปรียบนิดหน่อยครับไฟหน้าต้องเจอมวยตัวใหญ่แบบนี้เหมือนกันครับเป็นการทดสอบก่อน ดูนะครับเพชรสุริยา ได้ม่านฟ้านะครับม่านฟ้า กลับมาพี่ชายนี่กลับมาดูแลเป็นเทรนเนอร์ด้วย
ซ้ายคอยกระแทกนะครับโอ้ยโดนขวา ไม่เบาเลยครับก้องศึกใหญ่กว่าเยอะนะครับ ต้องระวังครับทางด้านของเพชรสุริยา อ้าวแล้วครับโดนอีกชุดหนึ่ง เดินใกล้ๆแล้วครับเจาะลำตัว ระยะประชิดมีลูกหงายลูกงัดนะครับโอ้โหเอาคืนครับเริ่มจะเดือดแล้วครับเอาละครับคนละหมัด
หมดยกก่อนครับ
กลับมาบรรยากาศสดๆนะครับนี่เป็นผลงานของ มวยยักษ์ถล่มโลกนัดที่10ครับระหว่างเพชรสุริยากับทางด้านของก้องศึกเชิญคุณศิระครับ
ยก2แล้วนะครับเพชรสุริยาโอ้โหดูเป็นชุดครับ แล้วบังคัดด้วย3หมัดเลย บี้ติดๆครับแต่ก้องศึกนี่ใหญ่นะครับ ลงก็ไม่ใช่จะง่ายๆครับตัวใหญ่กว่าเพชรสุริยา
ต้องบอกว่าเวทีนั้นค่อนข้างจะสะเทือนนะครับ156 ปอนด์ ต้องลงทุนครับเพชรสุริยาโอ้ละครับขึ้นบน3ชุดครับ โอ้โหนั่นครับเสียงของคุณแม่สมสมรครับ
ครับ
บอกว่าล่างบนล่างบนครับ ตัดลำตัวนะครับเคาะสีข้างไปเรื่อย
วันนี้ครบครันนะครับตระกูลมวย
อ้าวครับตอนเข้าสามเหลี่ยมครับมุมน้ำเงิน แล้วก็พลิกออกมาครับก้องศึก6 ยกนะครับโอ้โหเคาะขวาอีกทีหนึ่ง ต้องตีกันเชียงแล้วครับก้องศึกโดนเข้าไปหนักๆ
วันนี้ก็ยังมีอาชีพนะครับจิวเจิ้งปูเซินนะครับจิวเจิ้งอิชิปูเซินครับ026882324นะครับ
เอาละครับ รางวัลพิเศษเยอะซ้ายกดเข้าไปครับทางด้านของเพชรสุริยา นี่เป็นนักชกสายเลือดมุสลิมนะครับ ถือว่าเป็นเยาวชนตัวอย่างเลยครับขวาซ้าย กระแทกแรงและเติมเต็มด้วยขวาครับงัดอีกทีหนึ่ง
แหมไม่ใช่ว่าจะเอาลงง่ายๆอย่างที่บอกนะครับ ก้องศึกนี่ประมาณรุ่น160เลยนะครับ เพชรสุริยานี่154
ก็ถือว่าเป็นด่านหินเลยนะครับคุณสันชัยเอาของใหญ่ๆยักษ์มา
ครับ
ว่าโดนหน้าแกว่งเหมือนกันครับเพชรสุริยาต่างคนต่างชิงจังหวะกระแทกซ้ายหน้านะครับ ดูแล้วไม่เบื่อนะครับมวยคู่นี้อ้าวแล้วครับหนักๆลำตัวอยู่ไม่อยู่ครับ โดนแล้วยังทนได้ครับก้องศึก โอ้โหโดนซ้ายแม่ มาสู้แล้วคุณสันชัย
โอ้โหอัปคัต ดูครับ แม่ชุดนี้ครับเสยด้วยอัปคัตด้วย เริ่มด้วยลำตัวก่อนนะฮะ
ถูกใจคุณแม่เลยครับเพชรสุริยาลูกนี้ มาเป็นชุดครับมวยสากลยุคใหม่ไม่มีหมัดเดียวแล้วนะครับ
ครับ
ซ้ายงัดขวาตบแล้วลวกขวาอีกทีหนึ่งโอ้โห
แม่ทีละสามหมัดเลยนะครับ เอาละครับ ดูว่าจะเป็นยังไง ปลายยกอีกแล้วครับเพชรสุริยาขยับ ขอลำตัวอีกทีนึง แม่หมัดหงายเนี่ยนะครับเป็นหมัดทีเด็ด โอ้โหเคาะทีหนึ่ง หมดยก
กลับมาบรรยากาศสดๆนะครับผลงานของมวยยักษ์ถล่มโลกนัดที่ 10 ของคุณนฤทธิ์บ็อกซิ่งโปรโมชั่นมีข่าวดีมากมายคุณรันชัยเดี๋ยวเราไล่เรียงกันครับไปคุณศิลักษณ์ก่อนครับเชิญครับ
น็อกได้นะครับยาหม่องน้ำจากริ้วและยาดมเชงเชงนะครับ 3,000 บาทจากคุณอมรินทร์พรประธานนะครับ
แม่
วันนี้
ดูแล้วเพลินตาคุณนันชัยดีทั้งคู่นะครับ
ฮะ
ข้อมูลเบื้องต้นประกอบมาบอกว่ากล้องศึกนั้นผ่านสมัครเล่นมาโชคโชนนะครับก็อยู่ในแผนสร้างของคุณนฤทธิ์เช่นเดียวกัน
ก็ถือว่าเทคนิคดีทั้งคู่แล้วก็เป็นมวยที่ต่อยสากลได้ เรียกว่าสมบูรณ์แบบทั้งคู่นะครับไม่ค่อยได้เห็นใน
ครับ ข้ อสำคัญอายุยังน้อยด้วยนะครับ
ยุคนี้ใช่ฮะ
ทางด้านของก้องศึกเอาแล้วครับ สร้างสรรค์กันต่อไปครับบ้านเราขาดแคลนแชมป์สถาบันหลักแล้วของใหญ่ของยักษ์นี่แม่อย่างที่เรียนไว้ถ้าไปตลาดต่างประเทศนี่เงินเยอะเลยครับ โอ้โหซ้ายตัด ครับศีรษะชนศีรษะแล้วครับปลายเท้าเหยียบปลายเท้าคนละเม็ดคนละชุด ยืนหายใจรถกันใกล้ๆครับโอ้โหสะดุ้งเหมือนกันครับ
คุณนฤทธิ์ก็บอกว่าอยู่ในแผนสร้างเลยนะครับทั้งคู่นะครับรวมทั้งก้องศึกด้วยนะครับ วันนี้รูปร่างใหญ่ชกโอ
โอ้โห้
ยแต่นี่ครับโอ้โห หมัดนี่ครับอัปเปอร์คัต
ไม่ไหวครับดูแล้ว
โอ้โห
ลำตัวก่อนนะครับแล้วงัดซ้ายขึ้นครับณรงค์ตันบุญมีครับ ถึง8ยังไหวครับ
ยังไหวยังไหวครับยัง แม่ ยังสู้ครับยังสู้
ได้ หนึ่งนับได้หนึ่งนับ ดูครับเอาแล้วครับโอ้ยไม่ไหวครับ
โอ้โห หล่นแล้วครับ
โดนเยอะเหลือเกินครับ เอาครับ
แต่ถือ
ไปพักชมโฆษณาก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูไฮไลท์ภาพรวมทั้งหมดครับพักชมโฆษณาแป๊บเดียวครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ก็สมาคมชาวพะเยานะครับท่านร้อยเอกดร.ธรรมนัส พรหมเผ่านะครับซึ่งเป็นประธานหน่วยการวันนี้ที่นี่ แล้วก็มวยวันนี้นะครับคู่แรกต้องยอมรับว่าต่อยมันและต่อยทีเดียวนะครับผู้ที่ดูแล้วเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าเพชรสุริยาสิงห์วังชาตัวนี้นะครับน้ำหนักหมัดดีและเป็นผู้ชนะแบบ หมดทางสู้นะครับนี่เลยครับดาวโรจน์ดวงใหม่ ในน้ำหนักรุ่นใหญ่นะครับ